ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ก่อนจะเข้าประเด็นหลักของผมในการที่จะขอตัด แล้วก็เสนอถ้อยคำใหม่เป็นกู้ไม่เกิน200,000 ล้านนั้นเนี่ยผมต้องเรียนท่านประธานว่า แนวทางที่จะ กู้โดยใช้กฎหมายฉบับนี้แต่ตอนจ่ายเงินเนี่ยไปจ่ายโดยใช้งบประมาณเนี่ยประจำปียังทำได้อยู่ครับแล้วก็ไม่ขัดหลักการกฎหมายฉบับนี้ซึ่งแตกต่างนะครับ บางท่านอาจจะเสนอว่า ให้เป็นการกู้โดยใช้พรบขั้นตอนตามพรบงบประมาณปกติซึ่งอันนั้นแน่นอนครับขัดกับหลักการของกฎหมายนี้เป็นคนละเรื่องนะครับแต่ว่าผมนำเสนออย่างนี้ครับว่า ใช้เวลาแค่ไม่เกิน1 นาทีสำหรับในประเด็นนี้สั้นๆว่า ถ้ากู้โดยใช้ฉบับนี้ แต่เวลาจ่ายให้ไปใช้งบประมาณประจำปี ซึ่งท่านก็สามารถออกงบประมาณประจำปี2517เพิ่มเติมได้ครับ กู้มาแล้วเอามาใส่เป็นเงินแผ่นดิน เวลาออกไปออกได้ใช้กฎหมายงบประมาณก็ไม่ขัดครับแล้วก็สอดรับมีความต่อเนื่องแบบที่ท่านวราเทพและก็ท่านกรรมาธิการเป็นห่วง ทำได้ครับแต่วิธีการแบบนี้เนี่ยเวลากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้นจะต้องเป็นไปตามกรณีปกติ ท่านจะมายกเว้นใช้กรณีพิเศษแบบเรื่องน้ำไม่ได้และประเด็นที่ผมจะได้เสนอแบบเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะได้หยิบยกเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขัดรัฐธรรมนูญของกฎหมายฉบับนี้ในอนาคตต่อไปที่ท่านอาจารย์คณิต ณ นครได้ให้ความเห็นไว้แต่ว่าผมคงไม่ก้าวล่วงมากนักในชั้นนี้เนื่องจากว่าเป็นการพิจารณาในเรื่องของตอนเริ่มต้นเท่านั้นเองยังไม่เข้ามาตราหนึ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นผมจะอภิปรายต่อไปโดยใช้เวลาครับท่านประธาน ในส่วนของผมนะครับ ในคราวนี้เนี่ยก็ ท่านบอกกู้ไม่เกิน2ล้านล้าน กับผมก็ขอเปลี่ยนถ้อยคำเป็นกู้ไม่เกิน200,000 ล้านซึ่งยังอยู่ในกรอบเพราะตามหลักคณิตศาสตร์แล้ว200,000 ล้านมันต่ำกว่า2ล้านล้านครับ ท่านที่เคารพครับ ทำไมถึงบอกว่ากู้200,000พอมันมีเหตุผลเพราะความจำเป็นท่านต้องการใช้แค่นั้น มาดูกันไหมครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าผมกังวลใจในการบริหารงานของรัฐบาลนี้โดยเฉพาะในเรื่องของหนี้สาธารณะ แล้วถ้าท่านกู้ไปหนักกว่านั้นอีกมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านประธานทราบไหมว่าหนี้สถานะปัจจุบันเนี่ยเรามีหนี้สาธารณะสูงถึง 5.2 ล้านล้านครับขอสไลด์ที่1ครับ ในสไลด์ที่1เนี่ยนะครับเป็นตัวบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตของหนี้สาธารณะซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายกับประเทศไทย ในช่วงที่ท่านรัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารในตอนเริ่มต้น พอเริ่มบริหารปั๊บก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณประจำปีไปในช่วงนั้นแหละครับหนี้สาธารณะนั้นอยู่ประมาณ 4.2 ล้านล้าน แต่ว่าในขณะณปีปัจจุบัน หลังจาก ในนับณเดือนมิถุนายนเนี่ยหนี้สาธารณะเพิ่มเป็น 5.2 ล้านล้านนั่นหมายความว่า 4.2 กับ 5.2 เพิ่มขึ้น1ล้านล้าน ตั้งแต่มีประเทศไทยมาครับ เขามีหนี้สาธารณะอยู่ 4.2 แต่รัฐบาลนี้ก่อหนี้สาธารณะรัฐบาลเดียว1ล้านล้าน มากครับ แล้วไอ้1ล้านล้านนี้เป็น1ล้านล้านที่เป็นการบริหารงานในการดำเนินงานปกติซะด้วย นั่นหมายถึงว่าเป็นการบริหารงานจากงบประมาณประจำปี ไม่ใช่เป็นการบริหารงานจากเรื่องที่เป็นนอกงบประมาณแบบที่เรากำลังทำกันในวันนี้ หนี้สาธารณะ1ล้านล้าน ไม่ได้เกิดขึ้นจากนอกงบประมาณเกิดขึ้นจากการบริหารงานในกติกาคืองบประมาณล้วนๆ แค่บริหารเงินในงบประมาณยังสอบตก แล้วจะมาบริหารเงินนอกงบประมาณที่มีมูลค่าสูงถึง2ล้านล้านแบบนี้จะสอบผ่านเหรอครับ เอาเท่าที่จำเป็นก็พอมั้งครับ ท่านประธานลองดูไหมครับว่า ลองไปดูหน่อยสิครับว่าชาร์ตต่อไปของผมเนี่ยนะครับ ว่าที่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วหนี้สาธารณะพุ่งสูงขนาดนี้เนี่ยผมว่าท่านมากู้อีกไม่ไหวแล้วครับเพราะจะกระเทือนหนักมาก มาดูใน ชาร์ตที่2ครับ ต่ออันนี้นะครับไปครับไปอีกชั้นครับ ไปช้าเชิญเลยครับขึ้นเลยครับ ไปอีกครับ ท่านประธานครับ ในโครงการเนี่ยครับซองสดครับซองสดกลับมานิดนึงครับกลับมานิดนึงครับ กลับมาอีกครับ รวมอันนั้นแหละครับถูกครับ ท่านประธานครับ ที่ผมบอกว่าหนี้สาธารณะมันสูงถึง1ล้านล้านเนี่ยเพราะโครงการจำนำมันเจ๊งครับ ท่านดูในจอให้ดีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยใช้เงินโครงการจำนำไป 670,000 ล้านบาท ทำมา4ขอบครับ เจ๊งไป 670,000 พอรอบใหม่เนี่ยจะต้องจำนำอีกนะครับ 270,000 ล้าน รวมเบ็ดเสร็จจากโครงการนี้เนี่ยต้องเกิดขึ้น 940,000 ล้านบาทครับ ไอ้จำนำรอบใหม่ยังไม่รวมนะครับ พอท่านมาดูสไลด์ต่อไปครับ ว่าเป็นหนี้สาธารณะเกี่ยวพันกันยังไงครับ ท่านดูให้ดีนะครับหนี้สาธารณะเนี่ยท่านก่อไปแล้ว1ล้านล้านใน1ล้านล้านเนี่ยเกิดจากโครงการจำนำที่เป็นการผิดพลาดเนี่ย 4.1 แสนล้าน และก็เป็นการซุกหนี้อยู่ที่ธนาคารธกส.อีก 5.3 แสนล้าน ทำไมบอกซุกหนี้ธกส.ครับเวลาซุกหนี้ธกส.เนี่ยเขาไม่นับรวมเป็นหนี้สาธารณะ นี่คือเหตุปัจจัยหลักที่ทำไมบริษัทจัดเครดิตต่างชาติอย่าง Moody's เขาบอกว่าอาจจะมีโอกาสปรับลดเครดิตประเทศไทยครับ ก็ซุกหนี้ธกส.ครับโครงการนี้ทั้งของเก่าของใหม่ต้องใช้ 940,000 ล้านครับ 9.4 แสนล้าน ไปดูสไลด์ต่อไปครับเดี๋ยวผมแยกให้ฟังครับเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยมันส่งผลต่อเงินกู้นี้อย่างไงทำไมผมถึงไม่เห็นด้วยที่จะกู้เต็มตั้ง2 แสนล้านครับ ท่านประธานดูสิครับโครงการจำนำเนี่ยล็อตแรกครับธกส.เนี่ยกู้โดยให้กระทรวงการคลังค้ำถ้ากระทรวงการคลังค้ำนั่นแปลว่านับเป็นหนี้สาธารณะ ก็จะเห็นชัดครับวงเงิน 4.1 แสนล้านเป็นวงเงินที่กระทรวงการคลังค้ำในโครงการจำนำ แบบนี้เป็นหนี้สาธารณะแล้วเนี่ยหนี้สาธารณะของท่านถึงสูงไง แต่ว่าอันที่สองครับธกส.ที่เขาใช้วงเงินหมุนเวียนเขาเองคือเขาไปกู้เขาไปเงินเขาเองนะครับอีก9 แสนล้านโทษทีครับอีก 90,000 ล้านธกส.ทำครั้งที่สองก็อีก 1.7 แสนล้าน แล้วธกส.จะต้องทำในอนาคตอีก 2.7 แสนล้านครับ ท่านประธานดูภาพตามสไลด์ตามไปเลยครับ จะเห็นได้ว่าเฉพาะที่ซุกหนี้อยู่ที่ธกส.แล้วไม่อยู่ในบัญชีหนี้สาธารณะเนี่ยก็มีมูลค่าสูงถึง 5.3 แสนล้านในขณะที่หนี้สาธารณะที่มีการเพิ่มขึ้นอย่าง1ล้านล้านโดยภาพรวมมีถึง 4.1 แสนล้านที่อยู่ใน การก่อหนี้ของรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับ เอาสไลด์ลงนะครับ เมื่อเห็นแบบนี้ครับ ว่าเป็นรัฐบาลแค่2 ปี ก่อหนี้สาธารณะพุ่งไปถึง1ล้านล้านหมายถึงว่าที่ก่อเองกับตัวเองเนี่ยนะครับ ไม่มีรัฐบาลไหนทำได้แบบท่านหรอกครับ แล้วจะมาเอาเงินกู้อีก2ล้านล้านเหรอครับเฉพาะบริหารในงบประมาณปกติก็ไปไม่รอด ท่านประธานครับพอมาดูต่อครับ มันมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับการผ่อนหนี้คราวนี้เนี่ย ต้องผ่อนหนี้ถึง50 ปีด้วยกัน พวกท่านพวกผมไม่ได้เห็นตอนจ่ายหนี้ครับ แต่มันไม่แน่ครับ ที่ไม่แน่เพราะว่า รัฐบาลนี้เนี่ยใครมาเป็นต่อจากนี้ก็ยังสบายอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดอีก 7-8 ปีข้างหน้านี่ครับงานเข้าภาษีต้องขึ้นแน่เลย วันนี้ท่านประกาศได้นี่ครับประกาศลดภาษีนิติบุคคล จะคงแวตเอาไว้เหมือนเดิม เพราะอะไรล่ะครับเพราะไอ้เงินกู้2ล้านล้านเนี่ย มันเริ่มผ่อนต้นในปีที่11เรามีการสอบถามครับในคณะกรรมาธิการว่าอ้าวเราจะเริ่มผ่อนกันยังไงเขาบอกว่า10 ปีแรกผ่อนแต่ดอก พอปีที่11เริ่มผ่อนต้น ถ้าพี่น้องประชาชนทางบ้านที่เคยเป็นหนี้จะเข้าใจครับ เวลาเริ่มผ่อนต้นเมื่อไหร่ไอ้นั่นแหละเวลาลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วง10 ปีนี้ท่านจะออกนโยบายประชานิยมแบบใดอย่างไรท่านก็ทำไปได้ครับจะลดภาษีอย่างไรจะคงภาษีอย่างไรทำได้ครับ แต่เมื่อปีที่11ในปีที่ต้องจ่ายต้น นี่แหละคือสิ่งที่ท่านจะทำไม่ได้ครับ แล้วนี่แหละจะต้องขึ้นภาษีจำนวนมากถ้าตัดสินใจกู้เต็มวงเงิน2ล้านล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ พอตามมาดูต่อจากนั้นครับ นั่นคือในกรณีที่โครงการเปิดแล้ว แล้วตัวโครงการเองไม่เจ๊ง หมายความว่าถ้าตัวโครงการเองไม่เจ๊งก็เหลือภาระการผ่อนหนี้อย่างเดียวเริ่มผ่อนเงินต้นในปีที่11แล้วถ้าโครงการมันเจ๊งล่ะ ถ้าโครงการมันเจ๊งล่ะ รัฐบาลก็ต้องออกเงินสนับสนุนที่เขาเรียกว่าเงิน PSO PSO คือเงินอุดหนุนนะครับ Public Service Obligation เรามีแบบนี้ทุกปี การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือแม้กระทั่งรถเมล์ก็ต้องเอาเงิน PSO ครับ นี่คือถ้าเจ๊งเกิดอะไรขึ้นครับ โครงการนี้จะเสร็จในปีที่ 7 หลากหลายโครงการโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง จะเริ่มเสร็จในปีที่ 7 และถ้าปีที่ 7 เริ่มขาดทุนตั้งแต่ปีแรกที่ดำเนินการ วันนั้นแหละครับใครเป็นรัฐบาลวันนั้นแหละครับ ได้ขึ้นภาษีแน่เลยครับ และนี่คือสิ่งที่บอกว่าให้ไปเต็มๆ2ล้านล้านไม่ได้ ต้องบีบวงเงินลงมาให้เหลือแค่200,000เท่าที่จำเป็น เพราะต้องการไปให้ศึกษาให้มันรอบคอบให้มันดีก่อน ท่านประธานลงไปดูในบางโครงการนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้ามันขาดทุนเมื่อไหร่ เราจะไม่ได้รับผลในปีที่ 11 คือในปีที่เริ่มจ่ายดอกจ่ายต้นแล้วครับ ปีที่ 11 เป็นปีที่เริ่มจ่ายต้น แต่ผลมันจะมาเร็วกว่านั้นถ้าเป็นโครงการที่คิดแล้วขาดทุนตั้งแต่เริ่มแรกอย่างเช่นโครงการรถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงครับ ทำไมไม่ขาดทุนล่ะครับ เวลาเขียนในเล่มขาว ที่เป็นเอกสารรายละเอียดประกอบวาระหนึ่ง ก็ระบุชัดเจนครับ ว่ารถไฟอย่างเช่นจะวิ่งลงใต้เชื่อมโยงกับประเทศมาเลเซียและก็ประเทศสิงคโปร์ต่อไปในอนาคต ว่าจะเป็นกรุงเทพประดังเบซา กรุงเทพประดังเบซาเส้นทาง982กิโลเมตร982กิโลเมตรพอเราเป็นกรรมาธิการไปดูในไส้ในเอ๊ะถ้าเป็นโครงการอย่างนี้ก็น่าลงทุน ปรากฏว่าพอไปดูในไส้ในครับ ใช้เม็ดเงินแค่ 124,000 กว่าล้าน ในขณะที่เส้นกรุงเทพเชียงใหม่ มีความยาว745กิโลเมตร น้อยกว่าเมื่อกี้ประดังเบซาใช้982กิโลเมตรกรุงเทพเชียงใหม่ใช้745กิโลเมตร แต่ปรากฏว่ากรุงเทพเชียงใหม่ใช้เงินมากกว่ากรุงเทพประดังเท่าตัวครับ ใช้ที่ 387,000 กว่าล้านเพราะอะไรท่านประธานทราบไหม เพราะกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยสร้างเสร็จปั๊บมันถึงเชียงใหม่เลย แต่กรุงเทพประดังเนี่ยมันไปสุดแค่หัวหินครับ สร้างรถไฟกุดๆแค่หัวหินใครจะขึ้น แล้วมันจะได้เงินไหมอย่าหวังกำไรเลยครับ เอาแค่ว่าปีหนึ่งขาดทุน PSO ต้องมาตั้งงบประมาณประจำปีเท่าไหร่ นี่ครับ ก็ไหนท่านบอกเขาเขียนในนี้ไง ว่าจะสร้างไปกรุงเทพประดังเบซาความจริงไม่ใช่ไปกรุงเทพหัวหินอ้าวกรุงเทพหัวหินเสร็จปีไหนครับ อีก7 ปีเสร็จ เสร็จ7 ปีปั๊บ ถ้าโครงการนี้ไม่เจ๊ง เริ่มจ่ายต้นปีที่11ภาษีจะมาปีที่11แต่ถ้าโครงการนี้เจ๊งภาษีเริ่มขึ้นปีที่7เลยครับเพราะเปิดปั๊บเจ๊งปุ๊บ ไปดู Airport Rail Link ครับ Airport Link ที่เขาเรียกกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น วัตถุประสงค์ของ Airport Link คือการขนคน จากในเมืองเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ Airport Link ที่มีคนขึ้นเพราะแปลงร่าง ก็คือค่อยๆทยอยรับคนตามสถานีต่างๆแต่ถ้าเอาตามวัตถุประสงค์เดิมของมันวิ่งจากกลางเมืองแล้ววิ่งดิ่งเข้าสุวรรณภูมิไม่มีใครเช็คอินคนเช็คอินกี่คนครับถ้าเป็นไปได้รายงานด้วยครับว่าที่ยอมจ่ายเงินเช็คอินจากต้นทางในเมืองแล้วไปโผล่ที่สุวรรณภูมิมีกี่คน มันเป็นโครงการที่ไม่คุ้ม เหมือนกับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพประดังที่ความจริงแล้วไปแค่หัวหิน มันจะเริ่มเจ๊งตั้งแต่ปีที่7เหมือนกันครับ ถ้าจะให้ต่อจากกรุงเทพไปยังจีนได้ต้องเข้าลาวก่อนต้องไปผ่านชายแดนที่หนองคาย ก็ไอ้เล่มขาวในวาระหนึ่งก็ระบุชัด ว่าจะไปหนองคาย หมายความว่าไปตรงชายแดน แต่มาดูเม็ดเงินครับ เม็ดเงินกรุงเทพหนองคาย 170,000 ล้าน เม็ดเงินนี้มันไปได้แค่โคราชครับ และในห้องกรรมาธิการก็ซักถามมันก็ไปได้โคราชจริงๆและยุทธศาสตร์ที่บอกว่ายุทธศาสตร์นี่เป็นยุทธศาสตร์ที่2ครับ ที่บอกว่าจะเชื่อมโยงภูมิภาคและประเทศเพื่อนบ้านเชื่อมโยงที่ไหนล่ะครับ
ท่านอรรถวิชช์นะ
ผมจะจบคำอภิปรายผมนะครับท่านประธานครับ
ครับเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพครับเดี๋ยวยังเจอกันอีกหลายครั้ง แต่ผมบอกท่านประธานนะครับ ความต้องการของเงินในปีนี้มีแค่จำกัดเท่านั้นแหละ ผมขอให้ดูสไลด์นี้ว่าความต้องการเงินของปีแรกท่านใช้แค่นี้เองครับขอแผ่นสไลด์ที่2ครับ ไม่ใช่ครับแผ่นสไลด์ที่เขียนว่าแผนจ่ายเงินกู้ครับ ท่านประธานดูแผนจ่ายเงินกู้สิครับนี่เป็นข้อมูลในห้องกรรมาธิการที่เราได้รับมา ในปี 2557 นั้น มีแผนการจ่ายเงินกู้ 124,000 ล้านเท่านั้นเอง ความจริงแล้วเนี่ย ไม่ถึงด้วยนะครับความจริงแล้วแสนล้านนะครับ จำนวนเงิน 21,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นเงินสำหรับขั้นตอนการเตรียมการเป็นเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดท่านใช้จริงๆพูดง่ายๆคือปี 57 เนี่ย แสนเดียวด้วยซ้ำไปแต่นี่ผมบวกเผื่อมาให้นะครับโดยเอาเงินการตระเตรียมการเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดทั้งหมดมารวมใช้ในปีแรกให้ท่านเลย ท่านก็ใช้แค่ไม่เกิน 124,000 ล้าน พอปี 2558 ท่านถึงใช้ 300,000 ล้าน ท่านใช้เงินแค่นี้เองครับในปีแรกๆนั่นคือสิ่งที่ผมบอกว่าท่านเอาไปก่อนเถอะ เอาไปแค่200,000 ล้านพอ ไม่ต้องขอเม็ดเงินจำนวนเต็ม2ล้านล้านเพราะมันมีเหตุผลประกอบอีกว่า ถ้าท่านขอเม็ดเงินจำนวนเต็มโดยใช้กฎหมายเงินกู้ฉบับนี้และในกฎหมายเงินกู้ฉบับนี้เป็นกฎหมายจ่ายเงินในตัวเดียวกันเองซึ่งอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งเดี๋ยวจะได้พูดต่อไปในมาตราอื่น
ครับครับ
ถ้ามีทั้งกู้ทั้งจ่ายในฉบับเดียวอาจจะขัด ท่านครับถ้าท่านเอาไปแค่200,000เตรียมงานก่อนไม่เป็นไร แต่ท่านเอา2ล้านล้านเต็มมันจะเกิดกระบวนการแบบ น้ำทุในเงินกู้น้ำท่วมที่ออกประมูล 310,000 ล้านแล้วสรุปแล้วใช้เงินกันไม่ได้
เอาละครับ
นิดเดียวครับท่านประธานครับผมพูดอยู่ในเหตุผลครับ ถ้าท่านทำแบบนั้นโดยใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างเป็นกรณีพิเศษ มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นทันทีเช่นรวบโครงการทั้งหมด ประมูลลงเข่งเหมือนที่น้ำรวบฝัดเวทั้งหมดลงประมูลทีเดียวรวบเขื่อนน้ำประเทศประมูลทีเดียวมันจะเกิดปัญหาอีกเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเอาไปเต็ม2ล้านล้านอันตรายครับใช้เท่าที่จำเป็นเพราะปีแรกท่านใช้แค่120,000 ล้านเท่านั้นและนี่เป็นคำสรุปของผมในหัวข้อนี้ว่า ผมเห็นว่าร่างเงินกู้ฉบับนี้ควรจะจำกัดไม่เกินแค่200,000 ล้านบาทเท่าที่จำเป็นก่อนเพราะถ้าเอาไปมากกฎหมายฉบับนี้เปิดช่องให้ท่านใช้วิธีการพิเศษในการจัดซื้อจัดจ้างแล้วมันจะล้มไม่เป็นท่าแบบการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเงินกู้เรื่องน้ำขอบพระคุณครับ